ท่านผู้ชมครับเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เนี่ยท่านผู้ชมลองหาคำเปรียบเปยดูซิว่าคนแบบนี้เนี่ยจะใช้คำไหนดีคนแบบนี้ควรจะอยู่ตรงไหนของสังคมหรือบนโลกเราเนี่ยมันยังมีคนแบบนี้อยู่อีกเหรอท่านผู้ชมไปดูเรื่องราวของคุณพี่ทิพวรรณมีบุตรเขาเป็นคุณแม่นะมีลูกวัยแปดขวบวันเกิดเหตุเนี่ยคุณแม่กับแฟนเนี่ยต้องไปทำงานเป็นวันเสาร์อาทิตย์ไม่มีใครดูลูกเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องเอาลูกไปด้วยน้องวัยแปดขวบนะก็ไปนั่งรอคุณแม่ทำงานอยู่บริเวณใต้ต้นไม้แต่สุดท้ายเนี่ยถูกนายจ้างเนี่ยขับรถทับน้องจนน้องเนี่ยเสียชีวิตท่านผู้ชมนะฮะหลังจากเกิดเหตุเนี่ยคุณแม่ก็พยายามอุ้มร่างน้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล แต่น้องเนี่ยเสียชีวิตในอ้อมกอดของคุณแม่เลยท่านผู้ชมนะเสียชีวิตในมือคุณแม่เลยคุณหมอก็บอกว่าน้องเนี่ยมีอาการสะโพกหักแล้วก็มีบาดแผลขนาดใหญ่นะบริเวณทวารหนักเนื่องจากว่าถูกรถเนี่ยไม่ได้ชนนะขับทับและเหยียบซ้ำไปเลยคุณผู้ชมหลังจากร่างน้องเสียชีวิตเนี่ยเขาก็จัดพิธีใช่ไหมไอ้เจ้านายเนี่ยมันก็ช่วยงานศพเนี่ยเป็นการแบบเอาเงินมาให้ใช้ก่อนน่ะนะในเรื่องจัดการงานศพเนี่ยสามหมื่นหกพันบาทและก็จะได้เงินประกันอีกหนึ่งล้านบาทแล้วก็เป็นค่าพรบอีก ห้าแสนบาทนะสำหรับคุณแม่เนี่ยรวมๆกันก็เป็นหนึ่งล้านห้าแสนบาทแต่เจ้านายบอกว่าเนี่ยเงินที่ฉันให้เธอไปเนี่ยค่าทำศพลูกเธอเนี่ยสามหมื่นหกพันเนี่ย ฉันไปยืมคนอื่นมาเดี๋ยวเธอจะต้องคืนด้วยแล้วก็เงินที่เธอจะได้เนี่ยอีกล้านห้าเนี่ยเธอจะต้องมาให้ฉันอีกห้าแสนแล้วเธอก็ไม่ต้องคิดนะที่จะสู้คดีกันเนี่ยไม่ต้องคิดสู้เพราะว่ารู้จักคนเยอะสู้ไปก็ไม่ชนะหรอกลูกเขยฉันก็เป็นตำรวจเพราะฉะนั้นเธอได้มาล้านห้าเธอจะต้องเอามาให้ฉันห้าแสน ในขณะที่ศพลูกก็เผาไปแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เรียกไปสอบปากคำตำรวจก็บอกว่าเนี่ยคุณแม่ก็มีความผิดนะในฐานประมาทร่วมจะต้องเป็นผู้ต้องหาอีกหนึ่งคน เอาลูกไปเนี่ยไม่ดูแลลูก แต่ถ้าจะไม่เอาอย่างนั้น จะไม่เป็นคดีอะไรกันเลยขอค่าน้ำหมึกหน่อยขอค่าน้ำหมึกหนึ่งแสนบาทแล้วก็ขอค่าเอกสารอีก สามแสนบาทรวมและเป็น สี่แสนบาท ซึ่งคุณแม่เนี่ยก็บันทึกเสียงของตำรวจคนนี้ไว้ท่านผู้ชมนะฮะล่าสุดภูธรจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยก็มีคำสั่งให้ร้อยตำรวจเอกราชันไตขันรองสารวัตรสอบสวนสภ.ปาราค้าวเนี่ยย้ายมาประจำที่สปก.ภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและก็ตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงรวมไปถึงพันตำรวจโททวีวัฒน์บัวศรีรักษาราชการแทนสารวัตรใหญ่สภ.ปาค้าวแล้วก็ได้สั่งเรียกนายจำปาการจันเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยก็คือนายจ้างเนี่ยแหละมาสอบสวนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบมีนาที่ผ่านมานะฮะก็เรียกมาสอบสวนเมื่อวานนี้แหละพูดง่ายๆพร้อมกันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยชั้นผู้ใหญ่ก็บอกว่าจะเร่งรัดดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่คู่กรณีทุกฝ่าย และดำเนินการทางวินัยและก็ทางอาญาอย่างเด็ดขาดท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้ชมลองหาคำเปรียบเปยสิ ว่าควรจะเป็นยังไงคือทุกวันนี้เนี่ยผมไม่ปฏิเสธเลยนะตำรวจดีก็มีตำรวจไม่ดีก็มี แต่มันไม่ใช่แบบนี้เนี่ยคุณแม่เขาสูญเสียลูกไปเนี่ย แล้วคุณจะไปเรียกร้องเงินอีกสี่แสนห้าแสนเนี่ย สรุปแล้วเนี่ยล้านห้าเขาต้องให้นายจ้างห้าแสนเหลือล้านหนึ่งเหลือล้านหนึ่งเสร็จปุ๊บคุณไปเอาที่อีกสี่แสนเขาจะเหลือสักเท่าไหร่ถามจริงๆว่าเงินหลักแสนมันคุ้มกับชีวิตลูกเขาหรอมันไม่ได้คุ้มกันเลยมันไม่ได้คุ้มกับความเจ็บใจเขาเลย คุณเป็นถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยคือถ้ามันไม่มีมูลเนี่ยหมามันไม่ขี้หรอกมันไม่มีข่าวมาหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยออกเถอะฮะอย่าไปเป็นเลยครับร้อยเวรอย่างนี้เนี่ยต้องขออนุญาตตำรวจท่านอื่นด้วยนะฮะ ผมพูดจริงๆนะ คือถ้าเป็นลูกหลานเรามั่งล่ะเป็นลูกหลานตำรวจมั่งล่ะคุณจะทำยังไง คุณจะไปเอาเงินเขาอย่างนี้หรอไปซ้ำเติมบนความเสียใจของเขาอย่างนี้หรอ มันไม่ถูกนะฮะนายจ้างก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรคุณจะไปเอาเขาห้าแสนเนี่ย ไม่ใช่นะไม่ใช่คุณจะใหญ่โตคับฟ้ามาจากไหนแล้วคุณจะทำอะไรแบบนี้กับใครก็ได้มันมันมันสุดสุดที่จะหาคำเปรียบเปยคือล้านหนึ่งหรือล้านห้ามันก็ไม่เพียงพอต่อความเสียใจเขาหรอก ผมพูดจริงๆนะเลิกเถอะครับถ้าคุณมีตังค์อยู่แล้วพอมีพอกินอยู่แล้วเลิกเอาเปรียบคนเขาเถอะเชื่อผมมันไม่ดีหรอกฮะขอบคุณครับ